สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาอ่อมกบปั่นเบิ่งเด้อนะ วัตถุดิบก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มีบักพริกสดแหน่ มีเนื้อกบลอกหนังเรียบร้อย เตรียมวัตถุดิบกันเด้อ อันนี้เอาเลย เรียบร้อย เฮาเอาไปกบไปคั่วให้สุกก่อนค่ะพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิเตรียมเอามาแกงนะคะ คือคั่วใส่กับเครื่องแกงเฮาแหละค่ะ มีตะไคร้ กระเทียม หอมแดงแหละ ตำใส่ให้มันหอมๆแหน่ กบกลิ่นเนาะ คาวได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะ เฮาก็เอามาคั่วก่อน อันนี้เหตุผลที่ว่าคั่วก็คือว่าเฮาอยากให้มันบ่มีกลิ่นคาวอะพี่น้อง คือกบกลิ่นคาวมันกับเครื่องแกง อันนี้เฮาก็เตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่บวบเด้อพี่น้อง ใส่บักบวบแล้วมันสิแซ่บ มันสิหวาน ใส่บักบวบเหลี่ยมก็ได้ บักบวบธรรมดาก็ได้ค่ะ บ่บักบวบเหลี่ยมก็ใส่ได้คือกัน แซ่บคือกัน อันนี้เฮาใส่เสร็จเรียบร้อย เฮาก็คั่วประมาณเนี้ยค่ะ คั่วให้สุกกันเรียบร้อย ให้ผักเฮาสุกกันเรียบร้อย เฮาจั่งเติมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ใส่ผักชีเฮาเตรียมไว้นำแหน่ อันนี้ก็มีผักชี ใบมะระก็มีพี่น้อง สีขมๆ จักหน่อย ออกขมๆ นี่สิแซ่บๆ ได้นี่ เฮาก็คนๆๆๆ ประมาณเนี้ยพี่น้อง คนให้มันอันก่อนเข้าที่เข้าทางก่อนเนี่ย หน้าตาที่อ่อมสุกแล้วสิประมาณนี้พี่น้อง นี่ นี่เรียบร้อยแล้วนี่ เขาสิประมาณนี้ เสร็จแล้วนี่มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ มาได้กินข้าวนำกันเด้อนี่เด้อ นี่ มาลองกินเบิ่งว่าอ่อมกบสิแซ่บบ่ ก็มาลองกันนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาประมาณนี้ดูดีใช่ย่อยเด้พี่น้อง ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า หวัดดีจ้า